สวัสดีค่ะ กับช่องอิ๋ง YouTube ค่ะ อันนี้คือต้นกล้าของเสาวรสนะคะ วันนี้เราจะมาปลูก อ่า เสาวรสกันค่ะ ได้เมล็ดมาเนาะ อาอิ๋งก็เลยได้มาหว่านไว้ตรงนี้นะคะ ก็เลยจะหาที่ปลูกเขาซะหน่อยนะคะ ถี่มาก ไม่รู้จะเอาไปปลูกที่ไหนค่ะ เยอะมากเลย บังเอิญ อ่า ลูกเลียมให้ ให้เสาวรสมากินนะคะ เป็นพันธุ์สีม่วง ลูกใหญ่มาก อืม น้องเลียมก็บอกว่าไม่รู้จะเป็นสายพันธุ์อะไรนะคะแม่ แต่มันลูกใหญ่จริงๆ ก็จะเป็นพันธุ์ไทยมุงหรือเปล่า แต่ว่าเคยทำนะคะ เคยปลูกตอนนั้นอยู่หลังบ้านตรงโน้นนะคะ ยังเป็นค้างอยู่เลยนะคะ กลายพันธุ์จริงๆนะคะ พอเราได้มาลูกใหญ่เป็นพันธุ์สีม่วงนะคะ ก็กลายพันธุ์ก็มีทั้งเป็นสีม่วงแล้วก็เป็นสีเหลืองนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเราปลูกไว้กินนะคะ วันนี้เนี่ย อาหญิงก็จะเอาไปปลูกนะคะ ไปปลูกหน้าบ้านค่ะ เนี่ย รดน้ำเดี๋ยวจะ จะใส่ถุงไว้เผื่อเพื่อนๆเนาะ เผื่อใครอยากได้ เดี๋ยวลองเอาไปปลูกกันนะคะ เอาแค่นี้ก็พอแล้วเยอะมากนะคะ ค่ะ ชมบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ อืม อากาศเย็นเย็นค่ะ นี่ อันนี้เป็นที่ของน้านะคะ ที่มีมะพร้าวนะคะ นี่เป็นควันๆ น้าเขาจะล้อมรั้ว แบบ มิดชิดเอาอโรซิ่งมา มา มาล้อมนะคะ ก็ จะ เป็นที่ ดูดี บรรยากาศหน้าบ้าน มือจับกล้องนะคะ วันนี้ <laughs> ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะคะ ว่าจะปลูกตรงนี้นะคะ ตอนนั้นก็ได้ลงคลิป ปลูกขจรนะคะ ก็รื้อ รื้อไปพักหนึ่ง ก็มาปลูกดาวเรืองนะคะ แล้วก็จะมาปลูกเนี่ยเสาวรสนะคะ กะว่าจะทำเป็น ร่ม เป็นร่มตรงนี้แหละ จะทำค้างให้เขาแล้วก็ จะให้ขึ้นกับต้นมะยมนี้นะคะ ค่ะ นี่เตรียมไว้แล้วค่ะ แปลงเอาไม้มากั้นทำเป็น แปลงทำความสะอาด แล้วก็ทำเป็นแปลงดอกดาวเรืองเมื่อกี้ค่ะ เอฟ ซี ให้ต้นกล้าดอกดาวเรืองมาก็เลยหาที่ปลูกก็เลยมาได้ตรงนี้นะคะ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเอากล่องโฟมก่อนดีกว่าเนาะค่ะ จะมาปลูกตรงกล่องโฟมเพื่อจะให้เลื้อยขึ้นต้นมะยมนะคะ ก็จะปลูกเผื่อไว้เลย เอออันนี้คือเราปลูกแค่ว่าให้เรามีกินนะคะ ไม่ได้ว่าเอาแบบ ง่ายๆไม่ได้เอาพิธีรีตองว่าจะปลูกอ่าเป็นธุรกิจเนาะ ค่ะก็เลยต้องทำแบบนี้ง่ายๆค่ะ เอาต้นเล็กๆอย่างนี้แหละค่ะมา มาปลูกเลยมันจะติดง่ายกว่ากันนะคะถ้าเอาต้นใหญ่มากรากเขาจะยาวนะคะรากเขาจะ แหลมๆยาวๆออกมาแล้วมันรู้สึกว่ามันจะ อ่า ช้า มันจะติดง่ายหน่อย มีเยอะก็ไม่เป็นไรนะคะว่าจะติดง่ายหรือติด ยากเอามาขยายไปก่อนตอนนี้พอมีเวลา บางทีเราไม่มีเวลา ต้นกล้าพอที่จะปลูกเราก็ไม่ได้ปลูกมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าอะไรนะมันลังเนาะมัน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 กำลังจะแบบสร้างลำต้น แต่เราไม่มีเวลาที่จะปลูกแล้วเราปลูกไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยถอนออกถ้าต้นไหนไม่สวยไม่สมบูรณ์เราเราจะเผื่อไว้นะคะอืม หลายๆต้นหน่อย เผื่อความ รอดเพราะว่าต้นกล้ามันมีเยอะค่ะอันนี้ก็คือเราทำแบบง่ายๆคือเราปลูกไว้แค่ว่าให้เรา ไว้เก็บกินนะคะเพราะว่าเป็นคนชอบมากชอบ อ่า กินเสาวรสค่ะมันเป็น มันเป็นคล้ายๆเป็นยาระบายเป็นยาสมุนไพรทำมีวิตามินซีสูงนะคะรู้สึกว่าจะได้ไปเอามาอีกนะเนี่ย ปลูกไว้ก่อนนะคะ ปลูกไว้ก่อนค่ะ อืมวันนี้มาปลูกเสาวรสนะคะมาปลูกเสาวรสกันไว้ ไว้ให้ที่จริงเขาไม่ได้ปลูกถ้าเป็นแบบธุรกิจเขาก็จะทำดีดีดูเคยดูคลิปอยู่ค่ะทำสวยมากแล้วก็ทำค้างสวยมากแต่นี่เราปลูกแบบบ้านๆเรา ขอให้มันมีให้เราได้กินก็พอให้เราได้มีเก็บกินก็พอเนาะค่ะปลูกอะไร ก็ได้ อืม ปลูกเผื่อไว้เดี๋ยว ต้นไหนมันสวยต้นไหนไม่สวยเราก็ค่อยถอนออกนะคะเพราะว่าต้นกล้ามีเยอะมาก ตอนนี้พอมีเรี่ยวมีแรงเห็นอะไรก็อยากปลูกหมดเลยเลยค่ะ นี่เดี๋ยวนะคะนี่ สวยๆช่วงนี้ กำลังจะหน้าหนาววันนี้วันที่ ยี่สิบห้านะคะยี่สิบห้าธันวาค่ะ อากาศเย็น เย็นรู้สึกว่าจะเริ่มหนาวนะคะห่างๆสัก แปด ไม่ถึงเมตรนะคะประมาณ ห้าสิบห้าสิบ ถึงห้าสิบไหมประมาณหกสิบเซน ระยะห่างอืม ค่ะ โอเคนี่นะคะ ปลูกเสาวรสกันค่ะไว้เก็บกินเนาะ มันจะโตหรือเปล่าคอยดูนะคะ ดินก็ผสมขี้หมูบังเอิญ พี่เขย ตาพุค่ะเอาขี้หมูมาส่งสองกระสอบนะคะ ค่ะ อิงก็ปลูกเสาวรสเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแถวเราก็ปลูกเผื่อไว้ปลูกแบบบ้านๆนะคะ พอเขาโตแล้วอันไหนที่มันติดเราก็ค่อยเลือกเอา ต้นไหนมันสวย ต้นไหนมันโต ต้นไหนมันสมบูรณ์เราก็ค่อย เลือกเอาแล้วเราก็ถอนต้นที่มันไม่สมบูรณ์แล้วก็ไม่สวยนะคะ เนี่ย ก็ปลูกแบบง่ายๆค่ะ มาติดตามกันนะคะ เสาวรสจะได้กินหรือเปล่านะคะ น่าจะได้กินนะ เพราะว่าก็เคยปลูก ได้กินเหมือนกัน งามด้วย เป็นลูกให้ได้กินด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมช่องหญิง YouTube ค่ะ ลาไปก่อนค่ะ โชคดีปีใหม่นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ กำลังทำสวนใหม่ค่ะ